สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเช้าวันนี้นะครับนะฮะก่อนงานกฐินจะมาน่าจะช่วงบ่ายนะพี่งานกฐินวัดโพธิ์ศรีสะอาดวันนี้มีงานกฐินมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะร้อยลุ้นนะฮะ นะในราคาแบ่งปันเบาๆเช่นเคยครับในงานฝากด้วยนะพี่สำหรับ EP อาจจะบ่ายนี้หรือเย็นนี้นะครับนะสำหรับ EP เช้านี้ฮะมีมาแบ่งปันพี่นะฮะอย่างละ4องค์อย่างละ4รายการนะครับแต่พี่ลองเลือกชมดูนะวันนี้มีแบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยาครับหากชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับตอนนี้ครับมารายการที่1กันเลยครับ รายการที่1นะครับมาเป็นเหรียญดวงดีหลวงปู่จือนะครับรายการนี้พี่นะฮะเหรียญดวงดีตอนนี้เหลืออยู่แค่2องค์นะพี่นะฮะเหลืออยู่แค่2องค์นะครับพี่เลข code number นะฮะ121นะครับหาเงินหามทองครับเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะฮะโอ้โหผิวทองทองเหมือนทองคำเลยพี่นะฮะผิวสวยๆแบบนี้นะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมครับ300 บาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการที่1ครับ ต่อมารายการที่2นะครับเป็นเลข code number 187ครับรายการนี้เลข code number 187ครับนะผิวสวยๆพี่ดูจีวรนะฮะรุ่นนี้นะฮะเอกลักษณ์คือจีวรพี่เห็นริ้วรอยเห็นเนื้อผ้าเลยครับนะช่างแกะเก่งมากพี่รุ่นนี้นะครับละเอียดมากนะครับนะ300 บาทนะฮะเหลือเพียงแค่2องค์นะครับนะสำหรับหลวงปู่จือรุ่นดวงดีครับรุ่นยอดนิยมครับหาไม่ได้แล้วนะครับ ต่อมาการถัดไปครับเป็นรายการแบ็คโรเดียมนะฮะแบ็คโรเดียมนะฮะนี่นะฮะเลข code number นะฮะ52ครับเป็นรุ่นดวงดีนะครับนะฮะของหลวงปู่ฟั่นปสาโทนะครับวัดศรีถนอมรัตน์หน้าผาครับองค์นี้นะฮะฝั่งพลอยด้วยนะฮะฝั่งพลอยฝั่งเพชรไม่รู้นะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเบาครับ300 บาทนะฮะจัดส่งให้ฟรีครับ300 บาทรายการที่3ครับต่อมารายการที่4ครับรายการนี้นะฮะ รายการนี้นะฮะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะโบราณหรือเปล่าครับนะเลข code number พี่73ครับรายการนี้สวมหน้ากากเงินเต็มองค์ลงยาจีวรนะพี่ดูนะฮะเป็นงาน2ชิ้นนะฮะนี่ฮะ รายการนี้เปิดไปที่น้อง350 บาทครับ350 บาทครับรายการที่4ครับ ต่อมาเป็นรายการที่5นะครับนะตอนนี้หลงเหลืออยู่แค่3องค์นะครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะออกที่สำนักสงฆ์เมื่อปี65นะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับนี่ฮะรุ่นโภคทรัพย์ครับนี่ฮะพิมพ์นี้จัดสร้างอยู่ที่ 3,996 องค์นะครับโอ้นี่ฮะเป็นเนื้อเกสรด้านหลังนะฮะเป็นจีวรนะครับปั๊มตาหลวงปู่ครับนะเลข code number 460ครับรายการนี้350 บาทครับนี่ฮะเหลือแค่3องค์นะขอ350 บาทแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับเป็นเนื้อใบลานครับเลข code number 704ครับเลข code number 704ครับนะ300 บาทนะครับไอ้350 บาทนะครับนะ350 บาทครับเนื้อใบลานต่อไปเป็นเนื้อศิลาแลงครับนะ350 บาทเช่นเดียวกันครับรายการที่7นะครับเลข code number 415ครับเลข code number 415ครับเนื้อศิลาแลงครับรายการที่7นะครับพี่ชายนะครับสวยๆเลยครับ ต่อมาเป็นรายการที่8นะครับรายการที่8เป็นรุ่นล่าสุดนะครับเป็นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับถึงนะพี่น้องถามว่าทำไมไม่อยู่ใน EP นี้ขอโทษนะครับทำไมอยู่ EP นี้พอดีนะฮะ เลขโค้ดตะกรุดหายครับนี่ <laughs> ตะกรุดหายพี่แผ่นตะกรุดเลขโค้ดผมหายนะครับผมยังหาไม่เจอเลยพี่นะครับ นะฮะจากปกติ 2,500 บาทนะครับผมขอคนที่รับได้จริงๆนะฮะ ผมขอ 1,500 ครับ ผมขอ 1,500 กลางๆนะแต่ผมไม่เอาผมขอ 1,300 บาทผมปิดให้เลยครับ นะครับผมขอ 1,300 บาทผมปิดให้เลยนะครับ นี่ฮะถ้าเจอแผ่นป้ายสามารถไปเคลมได้พี่ผม นะฮะขอ 1,300 บาทเพราะ EP นี้นะพี่นะจาก 2,500 นะฮะ จาก 2,500 อย่างน้อยก็แท้พี่แต่แค่ป้ายหายนะฮะ นี่ฮะ จัดไปพี่นะครับขอ 1,300 บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับ นี่ฮะรายการที่9นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับนี่ฮะขออนุญาตนะครับแกะซีลหลวงพ่อคูณรุ่นปลดหนี้นะครับนะเป็นรายการที่8น่าจะเป็นรายการจองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะฮะ น่าจะเป็นรายการจอง ผมแกะแค่อันเดียวนะพี่นะ นี่ฮะโอ้โห รายการนี้โคตรสวยพี่เป็นลุงนะผมขอแกะแค่องค์เดียวนะ นี่ฮะพี่ เลขโค้ดนะครับทองแดงอยู่รู้จริงๆเลยพี่นะเนื้อทองแดงนะฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์69นะครับเป็นรายการเดียวหมดนะพี่นะติดรายการเลข8ทุกองค์นี่ เนี่ยเป็นรายการที่8เนี่ยติดหมดเลย4องค์นะพี่ นี่ฮะ4องค์นะมีให้4องค์นี่ครับ ผมขอองค์เนี้ย200 บาท ขอ200 บาทองค์ที่แกะแล้วขอ200 บาทนะครับส่วนองค์ที่เหลือนี่ขอองค์ละ25เดี๋ยวพี่ไปลุ้นเองนะฮะไปลุ้นเลขลุ้นโค้ดลุ้นเซอร์ไพรส์อะไรเองได้นะครับนะรายการนี้รายการที่9นะครับนะรายการที่9พี่ลุ้นเองนะพี่นะมีซีลเดิมนะซีลเดิมนะพี่นะมีอยู่ซีลเดิม3องค์แต่ถ้าใครแกะแล้วเนี่ยขอ200แต่ใครยังไม่แกะขอ250นะพี่ลุ้นได้เลยนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับนะฮะรายการที่8นี้ฮะ เป็นเนื้อทองแดงชนวนโบราณครับเลขคนเบอร์281นะฮะองค์ละ200นะฮะองค์ละ220 บาทพร้อมส่งนะฮะ วัน EP นี้ขอ220 บาทพร้อมส่งนะครับ นะฮะต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่ นะครับเมื่อกี้10 11นะฮะต่อมาเป็นรายการที่11นะฮะ เลขคนเบอร์215ครับรายการที่11นะครับนะ220 บาทนะฮะ ต่อมาครับรายการที่12ครับนะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์214ครับเนื้อชนวนทองแดงมันปูครับ220 บาทครับ นี่ขอ20ไปขอช่วยค่าส่งนิดนึงนะครับนะขาดทุนเนี่ยเป็นการจองครับพี่ชายเนี่ย ต่อมาเป็นรายการที่12ครับ นี่ฮะรายการที่12นะครับนะเลข code number 258นะครับเลข code number 258รุ่นดวงนาคาหลวงปู่คีบนะครับ รายการนี้เนี่ยฮะ รายการที่13นะครับ10 11 12 13นะ13นะครับเมื่อกี้12นี่ฮะ13นะครับลงจากจีวรด้วย พอ250นะครับลงจากจีวร ต่อมาพี่รายการต่อไปครับ รายการที่14ครับ รายการที่4ขอเป็นเบี้ยแก้แล้วกันตอนนี้เบี้ยแก้เหลือ2อันแล้วอันละ350บาทนะฮะเบี้ยแก้จากวัดเลย นะครับ นี่ฮะอันที่14นะครับนะเหลือ2อันท้ายแล้วเบี้ยแก้นะฮะ ต่ออันที่15ครับอันที่15เป็นลูกอมเทียนชัยครับ เป็นลูกอมเทียนชัยตอนนี้เหลืออยู่3องค์นะฮะลูกอมเทียนชัยตอนนี้เหลืออยู่3องค์นะครับ องค์ละ250บาทนะครับสำหรับลูกอมเทียนชัยครับเลี่ยมพร้อมใช้นะฮะ นะองค์ที่รายการที่15ต่อมาการที่16ครับนะเป็นเหรียญเป็นแหวนนะครับนะขยายไซส์ได้นะครับนะเป็นของปู่มหาศิลานะฮะรุ่นนะฮะน่าจะรุ่นคงกระพันครับนี่ สวยๆแบ็คลายเลื่อนลายทองพี่องค์นี้เอาไปครับ250บาทพร้อมส่งนะครับรายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17ครับเป็นแบ็คเงินทองนะฮะแบ็คเงินทองเลยเลข code number 19เมื่อกี้เลขโค้ดอะไร เมื่อกี้เลข code number 89นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่นะ250บาทนะฮะถ้าใครยกคู่ไป นะยกคู่ไหมเอาไหมพี่โปรโมชั่นพิเศษไหมพี่ EP นี้ยกคู่คู่นี้นะ35จบให้ เฉพาะ EP นี้ผมจบให้เลยนะครับไมค์คู่หนึ่งแล้วกันมีให้2คู่นะฮะรายการที่16กับ17นะนี่อันนี้คู่17 350ปิดให้ นะพิเศษเลยพิเศษเลยกันผมให้พิเศษนะฮะผมให้พิเศษนะมี2ที่มี2คู่จบเลยมี2คู่จบเลย นะครับโอเคพี่นะวันนี้มีก็17รายการเลยนะ เดี๋ยวมารายการที่18ครับ รายการที่18ครับมาเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่โตะครับรายการนี้ขอ200นะฮะขอ200เลขค้นเบอร์12นะฮะขอ200บาทจะส่งให้พี่นะฮะรายการที่18นะครับต่อมารายการที่19ครับเป็นลงยาแดงนะฮะขอ200บาทเลขค้นเบอร์78ครับรายการที่18นะฮะ200บาทนะครับ ต่อมารายการ20ครับรายการสุดท้ายเป็นลงยาเหลืองนะครับเลขค้นเบอร์86ครับนะฮะลงยาเหลืองเลขค้นเบอร์86ครับพี่นะ นี่ฮะสวยๆเลยครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะ20รายการนะฮะหากพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากครับ